สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball3ded พบทัศนะบอลทีเด็ด บทวิเคราะห์ที่เด็ดบอลเต็งแบบเน้นๆได้ทุกวัน ก่อนจะไปรับฟัง อยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด VIP ทีเด็ดบอลเต็ง ที่เรามีความมั่นใจมาก 80-90% ที่จะแจกในกลุ่ม VIP เท่านั้น และในกลุ่มยังแจกสเต็ปและพานำเล่นบอลสด บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันไปทั้งวันเลยแหละครับ ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์เพื่อขอช่องทางเข้าร่วมกลุ่ม VIP ทางลิงก์ด้านล่างได้เลย ฝากทุกท่านกดไลค์ใต้คลิป กดแชร์ กดติดตาม เพื่อการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด็ดใหม่ๆให้เพื่อนๆรับทรัพย์ได้ก่อนใคร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับกับฟุตบอลคู่แรกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างทีมอาร์เซนอลอันดับ 3ปะทะเลสเตอร์ซิตี้อันดับ 11 สนามเอมิเรตสเตเดียมเวลา 3 ทุ่มราคาบอลอาร์เซนอลต่อ1-10 ฟอร์ม5นัดหลังสุดของ 2 ทีมอาร์เซนอลชนะ 5 เกมรวดเลสเตอร์ซิตี้ชนะ 4 เสมอ 1 ความพร้อมล่าสุดของ 2 ทีมอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งจะบุกเอาชนะคริสตัลพาเลซ 2-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากฟาบิโอวิเอรากับเอมิลสมิธโรสองแข่งเดี่ยงที่รอเช็คฟิตอีกครั้งว่าจะทันลงบู๊หรือไม่คาดว่าอาร์เตต้าเตรียมจะทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมีกราเบียลเจซุสออกสตาร์ทยินหน้าลาสกอร์และใช้บุกโยซาก้ามาตินโอเดกาดกับกาเบรียลมาติเนลลี่เป็นสามประสานกลางรุกคอยสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลังตามสู่เลสเตอร์ของสื่อแบรนดอน ร็อดเจอร์เพื่อจะเปิดรังเจ้าเดือดเบรนท์ฟอร์ด 2-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นจากฮาวิบาร์นส์ไรอันบูทานส์กับริคาโดเปเรราสามแข่งเดี่ยงค้างสต็อกซึ่งอยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมดคาดว่าร็อดเจอร์เตรียมจะทัพในระบบ 3-5-1-1 โดยมีเจมี่วาร์ดี้ออกสตาร์ทยืนหน้าลาตะข่ายและใช้เจมส์ มาดิสันสมบัติหน้าต่ำคอย support อยู่แนวหลังตามสู่ในขณะที่ยูริเตรมองวินฟรีเอดีกับเคียเนนดิวบิรีฮอนเป็นสามประสานแดนกลางทัศนะของบอลทีเด็ดแมตช์นี้จะไม่ลุ้นไปกับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลยังไงไหวเพราะพวกเขากำลังฟอร์มร้อนแรงแซงทุกป้ายด้วยการที่พวกเขาคว้าชัยรวด 6 เกมท้ายทุกรายการนับตั้งแต่เสริมทัพปรับจูนแท็กติกและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมสิ้น 22 ประตูเลยทีเดียวชนิดที่ยอดทีมจากเซบียาเชลซีหรือคริสตัลพาเลซก็เบรกพวกเขาไม่อยู่ดันสภาพความพร้อมของทีมที่อยู่ในเกณฑ์ที่สมดุลสุดๆฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามารบกวนสอดคล้องกับทีมเยือนเลสเตอร์ที่ประเดิมฤดูกาลด้วยการเจ้าเดือดเบรนท์ฟอร์ด 2-2 ซึ่งเป็นการออกนำก่อน 2 ลูกแต่ไม่สามารถรักษาสกอร์ดังกล่าวไว้ได้น่าจะเป็นเรื่องสมาธิของแนวรับเป็นหลักดูทรงแล้วหากต้องมาเจอกับเกมรุกที่กำลังจัดจ้านเครื่องแน่นขนาดนี้เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาฟันธงจัดเต็มไอ้ปืนใหญ่ใส่สุดต่ออาร์เซนอล 1-0 ฟันธงอาร์เซนอลชนะ 2-0 อัตราความมั่นใจ 8-10 วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ต่อไปวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างทีมแมนซิตี้อันดับ 4ปะทะบอร์นมัธอันดับ 2 สนามเอทิฮัดสเตเดียมเวลา 3 ทุ่มตรงราคาบอลแมนซิตี้ต่อ 2.75 -10 ฟอร์มพนัดหลังสุดของ 2 ทีมแมนซิตี้ชนะ 4 แพ้ 1 บอร์นมัธชนะ 2 แพ้ 3 ความพร้อมก่อนเกมของ 2 ทีมแมนซิตี้ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาเพิ่งจะบุกเอาชนะเวสต์แฮม 2-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นจากอเมริกลาปอตแนวรับวัย 28 ปี ที่บาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียว คาดว่าเป๊ปเตรียมจัดทัพในระบบ 4-3-3 โดยมีฟิลโฟเดน เออร์ลิง ฮาแลนด์ กับแจ็คกิลลิตเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์และใช้เควินเดบรอยโรดิโกเอนาเดสกับอิคายกุดกันเป็นกำลังกันคุมแดนกลางตามระเบียบบอร์นมัธของกุนซือสกอตต์ปาร์เกอร์เพิ่งจะเปิดรังเชือดแอสตันวิลล่า 2-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมก่อนฟาดแข่งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นจากไรอันเฟดริก โจรอตเวลและเดวิดบูค3แข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมดคาดว่าปาร์เกอร์เตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 โดยมีคิฟเฟอร์มัวออกสตาร์ทยินหน้าลาสกอร์และใช้มาร์คุสตาวเนียกับโดมินิกโซลันเก้ผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตรทัศนะของบอลทีเด็ดบอกได้เลยว่าทีมเยือนบอร์นมัธเป็นประตูมีแต้มกลับไปได้เลยเพราะค่อนข้างมั่นใจว่าต้านทานความโหดของแชมป์เก่าได้ยากแม้ล่าสุดเพิ่งจะเปิดสนามเอาชนะแอสตันวิลล่า 2-0 ก็จริงแต่การเสริมทัพเข้ามาใหม่ก็โดยจะช่วยยกระดับให้กับทีมได้มากขึ้นแต่ทว่าด้วยความแตกต่างและการเข้ามาของฮาแลนด์ทำให้เจ้าถิ่นแมนซิตี้เหมือนเสือติดปีกฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่เรือใบสีฟ้าจะเป็นฝ่ายเข้าวินก็มีสูงถึงแบบ 80-90% เลยทีเดียวอย่างไรก็ดีสิ่งเดียวที่พอจะลุ้นได้มากที่สุดสำหรับอากาตุกะก็คงจะหนีไม่พ้นการซื้อเกมรับและหวังว่าจะไม่แพ้ขาดซึ่งมีโอกาสให้ลุ้นเยอะอยู่เหมือนกันหากสามารถยันเสมอ 0-0 จนจบครึ่งแรกได้มั่นใจว่ายังไงก็ไม่ทะลุแน่เนื่องจากเทคนิคของสกอตต์ปาร์เกอร์หลังปรับมาเล่น 3-4-2-1 ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่แนะนำอยู่รองประคองสกอร์ไม่ง้อดวงฟันธงเชียร์บอลมัดอัดแน่นรองบอลมัด 2.75 ฟันธงบอลมัดแพ้ 0-2 อัตราความมั่นใจ8-10 วิเคราะห์ฟุตบอลผู้สุดท้ายวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างทีมเบรนท์ฟอร์ดอันดับ 9ปะทะแมนยูอันดับ 13 เวลา 5 ทุ่มครึ่งสนามเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมราคาบอลแมนยูต่อ 0.5 -5 ฟอร์มพัฒนาหลังสุดของ 2 ทีมเบรนท์ฟอร์ดเสมอ 2 ชนะ 2 แพ้ 1 แมนยูชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมเบรนท์ฟอร์ดตามตีเสมอเลสเตอร์ 2-2 ทั้งที่ตามหลังก่อน 0-2 สำหรับความพร้อมทีมล่าสุดก่อนฟาดแข่งยังไม่สามารถใช้งานเซกี้กานอสอีธานพินน็อกกับคริสเตเฟอร์อาเยอร์ควงแขนเจ็บต่อเนื่องส่วนจอร์ดดาซิวาที่ลงมาเป็น super sub ในเกมที่แล้วก็มีลุ้นออกสตาร์ทยิงตัวจริงเช่นกันรวมถึงตัวใหม่อย่างมิเกลดามสกาดที่ย้ายมาจากพามดูเรียก็พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกอย่างไรก็ตามคาดว่าตัวหลักจากนัดดังกล่าวยังคงให้โอกาสก่อนโดย3แข้งกองหน้าเป็นบริยังอมโบโมกับอีวานโตนี่และอันโยวิซ่าแมนยูในนัดเริ่มสนามก็แพ้คาบ้านให้กับไบรตันส่วนการจัดทัพวันนี้คาดว่าเอริกเทนฮากเตรียมปรับแนวรุกซึ่งมีลุ้นได้อองโตนี่มาร์ซิยาวเรียกความฟิตกลับมายืนหน้าเป้าหากโรนัลโดยังไม่พร้อมออกสตาร์ทส่งผลให้มาคัสแรดฟอร์ดต้องหลุดไปหน้าสำรองขณะที่เจดอนซานโชและคริสเตียนเอริกเซนจะขึ้นเกมรุกทางฝั่งขวาซ้ายตามลำดับต่อไป ทางด้านของคู่เซนเตอร์ เชื่อว่าเทนฮากยังจะให้โอกาสมาร์ติเนสคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์อีกนัดสำหรับบอลทีเด็ดพังคารังเป็นประเดิม โดยผมมองว่าทีมยังมีทรงเป็นเหมือนเดิมสำหรับแมนยูถึงแม้การเปลี่ยนกุนซือคนใหม่ต้องคงให้เวลากับเทนฮากอีกสักพัก และแน่นอนว่าการออกมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดจะเป็นอีกวันที่ยากลำบากสำหรับปีศาจแดงเนื่องจากสไตล์การเล่น The Bees คล้ายกับไบรตันที่พวกเขาพ่ายมาในนัดแรกคือ press สูงเพียงแต่จะใช้จังหวะ direct ในการเข้าทำซึ่งยูไนเต็ดไม่ชอบเจอคู่ต่อสู้ที่บีบเร็วเข้าหา ประกอบกับต้องเป็นฝ่ายออกมาเยือนดูแล้วสภาพทีมไม่ลงตัวแบบนี้ คงยากจะคว้า 3 แต้มกลับบ้าน ประกอบกับเจ้าถิ่นกำลังมั่นใจจะเกมที่ไล่ตีเสมอเลสเตอร์ ดังนั้นสถานการณ์เบรนท์ฟอร์ดน่าถือหางกว่าราคา 0.5 วางบอลรองสบายใจกว่า ผลบอลที่คาดเสมอ 2-2 อัตราความมั่นใจ 8-10 ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม VIP ที่เน้นๆที่เข้ากันทุกวัน บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันทุกวัน สามารถขอเข้าร่วมได้ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิป อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดกับบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆทุกวันกับทางทีมงานบอลทีเด็ดแล้วเราจะบวกไปด้วยกัน